สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านยางตานกอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิว Ford Ranger Wildtrak นะครับสีดำดุๆนะครับสไตล์ออฟโรดวันนี้นะครับ จัดล้อ Oasis นะครับขอบ 20 นะครับ รัดด้วยยางนะครับ275 55 20 โอตานินะครับผมลายเดียวกับ BF เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองถามความรู้สึกของคุณลูกค้านะครับพี่ตั๊กมอเตอร์ไซค์นะครับว่ารู้สึกยังไงกับแม็กชุดนี้นะครับล้อชุดนี้ลองมาดูกันครับ
ประทับใจในการบริการมากเลยครับร้านพี่นก
นกยานยนต์ครับ
นะครับ นกยานยนต์ที่ตั้งอยู่ที่ปทุมธานีนะครับพี่
ครับผม
แฟนเพจท่านใดที่สนใจราคาเป็นกันเองเจ้าของใจดีมากเลยครับ ดูแลกันอย่างดีเลยครับต้องการอะไรหาให้เป็นกันเองดีมากครับร้านนี้ราคาก็ไม่แพง
ครับผมเป็นกันเอง ครับผมเป็นกันเองครับผม ครับผม
ครับก็แต่งชุดนี้ก็คือพี่เขาจัดให้อย่างสวยเลยครับ ตัวนี้คือถูกใจผมมากขนาดยางหรือว่าจะเป็นพวกแม็กพวกอะไร ก็ พี่เขาจะมีรูปให้ดูเนาะเป็นแกลเลอรี่นะครับให้เลือกนะฮะ อย่างอื่นก็ถ้าจะเอาสไตล์ไหนแบบไหนเดี๋ยวพี่เขาแนะนำนะครับอยู่ที่ร้านถ้ายังไงก็ลองติดตามดูเพจของพี่เขา นะฮะ
ครับผมขอบคุณครับผมครับก็ยังไงก็ติดต่อมาได้ที่ร้านยางตนกนะครับผมเบอร์นะครับ0819226034นะครับ
ครับ
อีกทีนะครับ9226034นะครับ0819226034ร้านยางตนกนะครับเดี๋ยวเราจะมีลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ตั๊กมอเตอร์ไซค์ไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ